ไอ้ที่เราเห็นข้างหน้านั่นคือเขาวงพระจันทร์นะครับเขาวงพระจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกวัดหนึ่งของ จังหวัดลพบุรีนะครับจังหวัดลพบุรี ไอ้ที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นอเมซอนนะครับร้านอเมซอน ซึ่งทำไว้สวยงามมากนะครับ นี่นะ บรรยากาศสวยมากนะครับ เป็นท้องไร่ท้องนา นะฮะ นี่คือบรรยากาศของอเมซอน นี่ด้านข้างนะครับด้านข้าง มีจัดที่สวยดีว่ะ
นึกถึงเขาทับควายเลยร้านนี้นะสวยเลย
จัดร้านดีร้านนี้อเมซอน
ว่างเปล่านะ
กว้าง
มันเหมือนร้านที่
อ๋อนู่นต้อง เอาเองใช่ไหมหยิบเองใช่ไหม
มันสุทธิการหรือเปล่า
ฮะ
ก็มาให้
ไม่รู้
เดี๋ยวก็บอกเอง
เดี๋ยววางเดี๋ยวมันจัดการเอง
มันสุทธิการนะแอร์ก็ไม่เย็น
ข้างล่างก็เป็นไอ้นู้นมันจะเป็นน้ำตกนู่นน่ะ มีน้ำตกมีอะไรพร้อมเลย
เย็นดีนะ อากาศก็ดีนะ เย็นคอดีนะดีเลย แต่ถ้าเป็นบ้านเราอย่างนี้โอ้ดีเลย สบายนอน
ที่สบายดีจัง อุตส่าห์มาจากบ้านหมี่เนี่ย เอาพี่
ว่าเอาเอง
ฮะ
ว่าเอาเอง
บริการตัว บริการตนเองไม่เป็นไรหรอก วันนี้มากินอเมซอน
มีชามีแก้วใหญ่ด้วย
ฮะ
แก้วใหญ่ด้วย
แก้วใหญ่ใช่ไหม
มีชา
อันนี้ โอ้โห สุดยอดเลย อเมซอน
มื้อเต็ม
หัวเยื่อมันเลย เอสเปรสโซ่ใช่ไหม เอสเปรสโซ่ เนี่ยกินแบบนี้อะไร
มันกินไม่ระวังดีดนะ
ดีตรงนั้น
มันดีดนะเนี่ย
กินไม่ดีดีตรงนั้น
ฝรั่งชอบกินเงี้ยนะ
ใช่ กินกาแฟมันต้องอย่างนี้แหละ กาแฟเมซอนมันอร่อยอยู่แล้ว โอ้โห เย็นนี้กินแก้วนี้ถึงเย็นเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ได้
อืม ถ้าใส่จะไม่กินละ
ฮะ
ไม่กิน เราจะกินก็กินนู่นน่ะตอนประมาณสัก ทุ่มหนึ่งหรือไม่เที่ยงคืนทีหนึ่ง
เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่
ผมลุกมากินนะ ถ้านอนไม่หลับลุกมากินกาแฟ
ใช่ อืม
นั่งคนเดียวนั่ง
เอสเปรสโซ่ โอ้ แป๊บเดียวจะหมดแล้ว เอาอีกสักแก้วไหม เสียดายรันไม่มาเนาะ
อืม
ช้าไปหน่อยรันเรา
ไปหาเมื่อเช้านี้ก็ไม่มา
ตื่นสายประจำ
เนี่ยถ้าเช้านี่มาใช่ไหมโทรมานะบางทีไปตอนนั้นเอารถออกมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็เลยมา มาไม่เจออะ
ไม่เจอหรอก
มันไม่ได้รับโทรศัพท์อ่ะ
วันนี้ก็ อันนู้นก็เป็นทองนะอนุวัดอะไรนู่นหรอวัด เขาวงพระจันทร์เลยว่ะ ข้างหน้านู่นน่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ได้มากินกาแฟแล้ว สบายใจแล้ว